สวัสดีครับแฟนหมัดมวยทุกๆท่านนะครับวันนี้กลับมาพบกับชอบหลังช่างนะครับในรายการศึกเพชรยินดี ในประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู โฟร์ ยู หมายเลข ยี่สิบสี่ ครับและแข่งขัน สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป จากเวทีมวยราชดำเนินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่มวยที่จะขึ้นชกในวันนี้กันก่อนครับมาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับชกกันที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์เป็นการพบกันระหว่างท้าชนเล็กเกียรติฉัตรชัย จะพบกับโรเบิร์ตปานนิวัฒน์มวยไทย ต่อด้วยคู่ที่สองครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์เป็นทางฝั่งโคทาโร่ลูกคองตันจะพบกับตีเล็กมอรวมใจเพื่อน ส่วนคู่ที่สามครับรองคู่เอกของรายการครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับเป็นทางฝั่งพรายทองคำแอสสันป่าตอง จะพบกับเพชรพอใจเพชรสมบูรณ์ และคู่เอกนำรายการครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างครับเป็นการพบกันระหว่างชายโทนวอุรชานะครับชกที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ต่อน้ำหนักหนึ่งปอนด์ครับให้ทัศน์ววัฒนสุพงศ์ที่พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับ ก่อนไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังช่างครับในรายการศึกเพชรยินดีฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพร้อมแล้วไปดูน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยหลังช่างพร้อมๆกันเลยครับ มาดูกันที่คู่ที่หนึ่งของรายการครับเปิดหัวคู่แรกครับชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์นะครับตามชื่อนี้ก็ยกมาแทนทั้งคู่นะครับมาดูฝั่งทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือท้าชนเล็กเกียรติฉัตรชัยหรือมังกรดำนะครับนักชกวัย ยี่สิบห้า ปีครับมวยจากจังหวัดเชียงราย ผลงานฟอร์มหลังของท้าชนเล็กนะครับมีชนะคะแนนเพชรอนันต์ต่อสุรัตน์นะครับที่รังสิต จากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับโคทาโร่ลูกคองตันนะครับและก็หลังจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับเพชรสองห้าเทียนไดมอนด์โฮมครับที่รังสิตเมื่อเดือนธันวาคมหกแปดที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกทางขวามือกางเกงน้ำเงินครับนี่คือโรเบิร์ตปานนิวัฒน์มวยไทยนะครับหรือฉัตรชัยโย นักชกดาวรุ่งวัยสิบห้าปีครับมวยจากจังหวัดระยองนะครับผลงานฟอร์มหลังของโรเบิร์ตครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับเพชรทรงหมิงสิทธิ์เฮียเจ๋งนะครับที่รังสิตจากนั้นไปแพ้น็อกที่สามให้กับบั้งไฟพิฆาตไซมูสนุกเกอร์คลับ ที่นครสวรรค์แล้วก็หลังสุดนี้มาชนะคะแนนเขาตะเวทาวินทาวยิมครับที่รังสิตเมื่อเดือนธันวาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับดูจากผลงานฟอร์มหลังของทั้งคู่ดูแล้วก็คล้ายๆกันคู่นี้พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าท้าชนเล็กมาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดเก้า ขาด ศูนย์จุดหนึ่ง รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตร น้ำหนักไปปล่อยนี่ห้าสิบกิโลครึ่งนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติฉัตรชัยที่จังหวัดกำแพงเพชร ส่วนคู่ชกทางด้านโรเบิร์ตนะครับมาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง รูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรน้ำหนักปล่อยๆห้าสิบสองกิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยปานนิวัฒน์มวยไทยนะครับคู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยตามภาพตามสายตาตามข้อมูลโรเบิร์ตจะดูได้รอยกว่าได้เปรียบช่วง เนื้อตัวดูแน่นดูเป๊ะทั้งคู่นะครับ ท้าชนเล็กนี่จะสั้นกว่านิดนึงครับแต่ ดูแล้วเนื้อตัวนี้มาอย่างปึกเลยนะครับน้ำหนักปล่อยๆครับโรเบิร์ตจะดูใหญ่กว่าท้าชนเล็กอยู่ประมาณสักสองกิโลกรัมนะครับคู่นี้สดกับเก่านะครับเก่าเกมรุ่นพี่ก็อยู่ทางฝั่งทางด้านท้าชนเล็กนะครับรายนี้เป็นมวยตุ๊บตับเตะนำต่อยตามก็ไร้กล้าชนอาวุธแรงครับท้าชนเล็กรายนี้วงนอกวงในสู้ทุกลูกนะครับแล้วก็มีความพยายามที่ดีแต่ว่า ร่างกายความสดแล้วก็ช่วงชกนี่ดูดูเป็นรองนะครับส่วนคู่ชกทางด้านโรเบิร์ตรุ่นน้องครับรายนี้ก็เป็นมวยขวาทักษะดีแข้งวางแม่นวงในไล่แขนแทงสู้นะครับโรเบิร์ตนี่ก็จะได้หนุ่มได้สดนะครับแต่ว่าลูกหนักลูกแรงนี่เป็นรองไฟนี้ก็เป็นไฟพิสูจน์หัวใจของโรเบิร์ตอีกหนึ่งไฟนะครับว่าใจพี่หรือใจน้องเวลาโรเบิร์ตโดนอัดหนักๆนี่จะถอดใจไหมก็ต้องมาดูกันนะครับเพราะว่าคู่ชกท้าชนเล็กนี่เป็นประเภทบูดุดันนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับคู่นี้สดจะบทเก๋าหรือว่าเก๋าจะเอาอยู่ เมื่อไปซึ่งไปแล้วครับผมออกชอบทางฝั่งทางด้านโรเบิร์ตนะครับรุ่นน้องครับรายนี้ดูว่าจะหนุ่มแน่นหนุ่มสดครับแล้วโรเบิร์ตได้รอยได้ใหญ่โรเบิร์ตใหญ่ทั้งน้ำหนักแล้วก็ใหญ่ทั้งรูปร่างนะครับถ้าต้นๆโรเบิร์ตโดนเจ็บๆแล้วทนได้มองดูว่ายืดเยื้อระยาวเนี่ยจังหวะมวยดูจะดูดีกว่านะครับคู่ที่หนึ่งของรายการครับออกชอบที่โรเบิร์ตปานนิวัฒน์มวยไทยมองดูว่าชนะท้าชนเล็กเกียรติฉัตรชัยนะครับ มาต่อที่คู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับ มาดูฝั่งทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือโคทาโร่ลูกคองตันนะครับนักชกวัยสิบห้าปีจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ผลงานฟอร์มหลังของโคทาโร่นะครับเป็นมวยฟอร์มสดนะครับรายนี้เริ่มจากชนะคะแนนด่วน แปดแปด พอรักบุญนะครับ จากนั้นมาชนะคะแนนยอดขุนเดชสอบเปรมบุตรนะครับและก็หลังสุดนี้ชนะคะแนนท้าชนและเกียรติชัดชัยครับที่รังสิตเมื่อเดือนพฤศจิกายนหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังนี้ฟอร์มสดมากชนะมาตลอดนะครับส่วนคู่ชกทางขวามือกางเกงน้ำเงินนี่คือตีเล็กมรวมใจเพื่อนหรือโรงเรียนนราธิวาสหรือรัตนพันนุนะครับนักชกวัยสิบเก้าปีนะครับมวยจากจังหวัดนราธิวาสผลงานฟอร์มหลังของตีเล็กครับรายนี้มีแพ้คะแนนให้กับลูกคาดสอศศิวัฒน์ที่อ้อมน้อยจากนั้นมาแพ้คะแนนให้กับขุนหารดับชิดบางรักที่ราชดำเนินและก็หลังสุดนี้มาชนะน็อกที่สองนะครับกองทัพดับชิดบางรักครับที่ราชดำเนินเมื่อเดือนธันวาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับผลงานฟอร์มก่อนหน้านี้ดูสะดุดสะดุดแต่หลังสุดก็ได้แจ้งเกิดเอาไว้แล้วคู่ที่สองของรายการเวทพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าปอนด์นะครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าโคทาโร่นี่มาเท่าพิกัดนะครับรูปร่างช่วงชกสูงหนึ่งร้อยหกสิบสามเซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบเอ็ดถึงห้าสิบสอง กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่บูมเด็กเซียนนะครับส่วนคู่ชกทางด้านตีเล็กนะครับมาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยหกจุดสาม ลดไปปอนด์กับอีกจุดสามนะครับรูปร่างช่วงชกตีเล็กนี่สูงหนึ่งร้อยหกสิบหกเซนติเมตรน้ำหนักไปปล่อย ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่มรวมใจเพื่อนที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ คู่นี้ดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกเนี่ยตามภาพตามสายตาดูแล้วไม่ห่างครับใกล้เคียงคู่ขี้เนื้อตัวดูดีทั้งคู่นะครับน้ำหนักไปปล่อยนี่ดูว่าโคทาโร่จะใหญ่กว่าตีเล็กอยู่ประมาณสักหนึ่งกิโลกรัมนะครับ คู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับโคทาโร่นี่เป็นรุ่นน้องนะครับเป็นดาวรุ่งจากญี่ปุ่นเลยครับรายนี้เป็นมวยที่คล่องแคล่วเข้าออกเร็วลูกล่อลูกชนดีนะครับโคทาโร่เชิงชกนี่ประเภทมวยไทยผสมคิกบ็อกซิ่งครับคือแกโยกโยกออกอาวุธนะครับแล้วช่วงนี้ฟอร์มดีครับชนะมารวดเลยนะครับอยู่ในช่วงที่กำลังมั่นใจครับเจ้าโคทาโร่ส่งช่วงทางด้านตีเล็กนะครับรุ่นพี่รายนี้ก็ครบเครื่องนะครับวงนอกดักเตะดักต่อยส่วนในก็ดูแข็งแกร่งดูแข็งแรงนะครับ รายนี้เป็นประเภทอาวุธมวยนอกในดูใช้ได้ครับเจ้าตีเล็กแต่ว่าความคล่องนี่จะเป็นรองนะครับไฟนี้ตีเล็กก็ต้องไล่ให้ทันครับที่สำคัญนี่ก็ต้องหาตัวโคทาโร่ให้เจอครับเพราะว่าคู่ชกนี่เป็นประเภทมารวดเร็วแล้วก็จัดจ้านนะครับคู่ที่สองของรายการครับคู่นี้ประเภท ศิลปะประพละกำลังนะครับเมื่อเป็นกันไปแล้วครับผมออกชอบเรื่องฝั่งทางด้านโคทาโร่นะครับโคทาโร่นี่สเต็ปดีนะครับคือเคลื่อนไหวตลอดนะครับแวบไปแวบมาครับมุมนั้นทีมุมนี้ทีนะครับโคทาโร่นี่แกฉับฉวยแล้วก็หลบหลีกเก่งนะครับจังหวะเข้าเบรกหนึ่ง สอง สามนี่มาเป็นชุดโดนต่อโดนทีต่อทีสภาพร่างกายความสดนี่มองว่าจะดูดีกว่านะครับคู่ที่สองของรายการครับออกชอบที่โคทาโร่ลูกคลองตันมองดูว่าชนะตีเล็กมอรวมใจเพื่อนนะครับ มาถึงคู่ที่สามนะครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับรุ่นฟลายเวทนะครับ ทางซ้ายมือเกงสีแดงครับนี่คือพลายทองคำแอสสันป่าตองหรือสิทธิ์ไทยแลนด์นะครับนักชกวัยสิบเก้าปีครับจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีผลงานฟอร์มหลังของพลายทองคำนะครับมีแพ้คะแนนให้กับเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับ ที่ราชดำเนินจากนั้นมาชนะน็อกที่สี่ครับจิรวัฒน์สราชภูมินะครับที่ราชดำเนินแล้วก็หลังสุดนี้ชนะคะแนนทัพหน้าสอบเปรมบุตรที่รังสิตเมื่อเดือนพฤศจิกายนหกแปดที่ผ่านมาแล้วก็คว้าแชมป์ครับพลายชีวีรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ไปครองได้สำเร็จนะครับ ส่วนคู่ชกวันนี้ครับทางขวามือกางเกงน้ำเงินครับนี่คือเพชรพอใจเพชรสมบูรณ์หรือเพชรพอใจบัตทุ่งเขาหลวงนักชกวัยสิบหกปีครับจากอุบลราชธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของเพชรพอใจนะครับมีแพ้น็อกที่สามให้กับเพชรเตชินบางแสนไฟคลับ จากนั้นมาชนะคะแนนโคชิ นอนาคสินนะครับแล้วก็หลังสุดนี้ชนะคะแนนคีเรียนพุ่มพันม่วงนะครับเมื่อพฤศจิกายนหกแปดที่ผ่านมานะครับคู่ รองของรายการครับคู่นี้ ดูจาก รูปร่างโครงสร้างช่วงชกนี้ก็ดูใกล้เคียงกันนะครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าพลายทองคำนี่มา หนึ่งร้ ร้อยสิบสองจุดหก ลด ศูนย์จุดหก นะครับรูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรครับน้ำหนักปล่อยๆ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้า กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิทธิ์ไทยแลนด์ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับส่วนคู่ชกเพชรพอใจครับมาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ ลด ศูนย์จุดสี่ รูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรปล่อยๆ ห้าสิบห้า กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์นครแว่นที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเมื่อช่วงเช้าต่างฝ่ายต่างมาลดกันคนละนิดคนละหน่อยนะครับรูปร่างช่วงชกนี่ดูว่าเพชรพอใจจะเลื่อมๆอยู่นิดนึงนะครับน้ำหนักปล่อยๆดูแล้วก็พอๆกันคู่นี้เชิงชกสไตล์ของทั้งคู่นะครับขวากับซ้ายนะครับมวยขวาอยู่ทางฝั่งทางด้านพลายทองคำนะครับรานิไฟเตอร์เปิดเกมเดินชนครับเตะนำปล้ำตีเขาในแข็งแกร่งพลายทองคำนี่ประเภทสายบู๊สายลุยนะครับไม่ยืนคุยให้เสียเวลาแต่บางครั้งบางทีเจอลูกตั้งลูกคาลูกขวางก็แก้ไม่ตกเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าพลายทองคำ ส่วนคู่ชกทางด้านขวามือเกมน้ำเงินนี่คือเพชรพอใจครับรายนี้ก็เป็นประเภทมวยซ้ายครับรูปร่างดีเตะนำปล้ำตีนอกได้ในแข็งแกร่งนะครับเพชรพอใจนี่ทักษะดีอาวุธมวยครบเครื่องคล่องครับแล้วก็มีทั้งนอกมีทั้งในเลยนะครับแต่เวลาโดนอัดเยอะๆนี่ก็มีออกลูกแกว่งๆเหมือนกันนะครับ คู่ที่สามครับรองคู่ของรายการครับคู่นี้จากข้อมูลและสถิติเจอกันมาแล้วสองครั้งนะครับผลัดแพ้ชนะกันมาคนละครั้ง วันนี้เป็นภาคที่สามนะครับมาดูว่าใครจะ ขึ้นนำเป็นสองต่อหนึ่งวันนี้ได้รู้กันนะครับ คู่รองของรายการครับคู่นี้เมื่อเป็นที่กันไปแล้วครับผมบอกชอบทางฝั่งทางด้านเพชรพอใจนะครับเพชรพอใจเนี่ยเป็นมวยทรงฝีมือผสมเข่าวงนอกนี่เตะซ้ายจิ้มซ้ายนะครับรายนี้เดินได้ถอยเป็นส่วนวงในของเพชรพอใจเนี่ยคือแกไม่ค่อยจะเสียเปรียบใครเหมือนกันนะครับเพราะว่าเหลี่ยมเข่าของเพชรพอใจนี่ก็จับขึ้นบนตลอดเลยนะครับดูว่าเบียดไปเบียดมาเองทีค่าทีจังหวะมวยความละเอียดนี่ดูจะดูดีกว่านะครับคู่รองของรายการครับออกชอบที่เพชรพอใจเพชรสมบูรณ์หรือบาทุ่งเขาหลวงมองดูว่าชนะพายทองคำแอดสันป่าตองนะครับ และมาถึงคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองต่อหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับต่อกันหนึ่งปอนด์นะครับ ทางซ้ายมือครับเกงสีแดงนี่คือชายทนวอุรชานะครับนักชกวัย ยี่สิบ ปีครับจากอุบลราชธานีนะครับผลงานฟอร์มหลังของชายโทนนะครับมีแพ้น็อกที่หนึ่งให้กับเดชเพชรเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับจากนั้นมาชนะคะแนนเพชรสีทองสอศักดิ์นรินทร์นะครับที่ราชดำเนินแล้วก็หลังจากนั้นแพ้คะแนนให้กับเพชรไทยแลนด์ออกิกระเสมนะครับที่ราชดำเนินตั้งแต่ตุลาคมปีหกแปดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเห็นว่าไปเคลื่อนไหวที่ญี่ปุ่นมาไฟต์หนึ่งนะครับไฟต์นี้ก็กลับเข้าเมืองกรุงอีกครั้ง ส่วนคู่ชกทางขวามือเกมน้ำเงินนี่คือทัศน์ววัฒนสุพงศ์นะครับหรือทัพไทยธนพลรีสอร์ทนักชกวัย ยี่สิบ ปีนะครับมวยจากจังหวัดบุรีรัมย์ผลงานฟอร์มหลังของเจ้าทัศน์นี่ก็มีแพ้น็อกที่สองให้กับเสาโทออัจฉริยะนะครับ จากนั้นมาชนะคะแนนดาแบ้เกียรติจัดชัยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับมาชนะคะแนนบินลาดินสอพูลสวัสดิ์ที่ราชดำเนินเมื่อธันวาคมหกแปดที่ผ่านมานะครับช่วงหลังผลงานฟอร์มนี้ก็ดูจะสดแรงขึ้นมานะครับคู่เอกนำรายการครับคู่นี้ชกกันที่เวทพิกัดน้ำหนักแตกต่างนะครับน้ำหนักของทั้งคู่เมื่อช่วงเช้าครับ ชายโทนนี่ชก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง นะครับมาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดเก้า ขาด ศูนย์จุดหนึ่ง รูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรปล่อยๆ หกสิบเอ็ด กิโลกรัม เก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยวออุรชานะครับส่วนคู่ชกทัดนี่ได้หนึ่งปอนด์นะครับชก หนึ่งร้อยยี่สิบสาม มาขึ้นชั่งได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง รูปร่างช่วงชกสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตรปล่อยๆ หกสิบสาม กิโลกรัมเก็บตัวฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับ คู่นี้ถ้าดูจากรูปร่างโครงสร้างช่วงชกนี้ดูแล้วก็ใกล้เคียงนะครับดูคู่ขี้ครับเนื้อตัวดูเป๊ะดูเป๊ะทั้งคู่แต่ว่าน้ำหนักปล่อยๆนี้ทัดจะดูใหญ่กว่าชายโทนอยู่ประมาณสักสองกิโลกรัมนะครับ คู่นี้ก็ซ้ายกับขวาอีกคู่นะครับมวยซ้ายอยู่ตรงฝั่งทางด้านชายโทนนะครับรายนี้เป็นมวยที่อาวุธแรงชายโทนนี่ซ้ายแม่นซ้ายคมนะครับหมัดศอกอันตรายแล้วชายโทนมีวินาทีทองนะครับจังหวะเขาทำนี่ออกเป็นชุดเลยนะครับแต่ว่าช่วงหลังผลงานฟอร์มนี่ดูจะลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับส่วนช่วงทางขวามือครับเจ้าทัดรายนี้ก็เป็นมวยที่ครบเครื่องเตะขวาต่อยขวาแข้งนี่วางแม่นนะครับส่วนในก็มีตีสู้ทัดนี่ชิงทำแล้วป้องกันนะครับโดยเฉพาะแข้งขวานี่เตะยัดเตะฝั่งเลยนะครับแต่ว่าลูกดุดันลูกหนักแรงจะเป็นรองนะครับ ทัดนี่โดนเจ็บๆนี่จะทนได้ไหมก็ต้องมาดูกันนะครับ คู่ เอกนำรายการครับคู่นี้ดูแล้วก็ใกล้เคียงคู่ขี้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาอายุอานามครับรูปร่างช่วงชกนะครับแล้วก็อาวุธมวยครับวัดกันเลยครับระหว่างซ้ายกับขวานะครับเมื่อเปลี่ยนกันไปแล้วครับคู่นี้ผมออกชอบทางฝั่งทางด้านชายโทนนะครับดูว่าต่อน้ำหนักแต่ก็ไม่ได้ต่อรูปร่างนะครับชายโทนนี่แพ้มั่งชนะมั่งครับช่วงหลังแต่ก็ปะทะเบอร์ดีๆมาทั้งนั้นนะครับชื่อมวยชั้นมวยนี่ดูว่าชายโทนจะดูได้เปรียบนะครับดูว่าโดนต่อโดนทีต่อทีดอกต่อดอกเนี่ยลูกหนักลูกแรงเนี่ยดูจะดูดีกว่านะครับคู่เอกนำรายการครับออกชอบที่ชายโทนวอุรชามองดูว่าชนะทัดววัฒนสุพงศ์นะครับเดี๋ยวเรามาชวนครับมวยรักมวยชอบครับในชอบหลังช่างศึกเพชรยินดีกันอีกสักครั้งนะครับคู่ที่หนึ่งของรายการนี้ออกชอบที่ดาวรุ่งครับอย่างโรเบิร์ตปานิวัฒน์มวยไทยนะครับจังหวะมวยดีครับตั้งรับเก็บการเตะตั้งขวางคาครับได้หนุ่มได้สดมองว่าชนะท้าชนเล็กเกียรติชัดชัยส่วนคู่ที่สองครับออกชอบที่โคทาโร่บูมเด็ก ลูกคลองตันนะครับคล่องแคล่วรวดเร็วแล้วก็เข้าออกไวเลยครับรายนี้หลบหลีกแล้วก็ ป้องกันตัวเก่งเลยครับมองว่าชนะตีเล็กมรวมใจเพื่อนนะครับส่วนคู่รองของรายการนี้ออกชอบเป็นมวยดาวชาบูเข้าไปที่เพชรพอใจเพชรสมบูรณ์หรือบัตทุ่งเขาหลวงนะครับเตะซ้ายจิ้มซ้ายนอกได้ในเหนียวแน่นเข่าในมีจับมีขวางคู่ขี้มีเหลี่ยมตัวเข้ามาเสริมนะครับจังหวะมวยดีครับมองว่าชนะพลายทองคำแอสสันป่าตองแล้วก็คู่เอกนำรายการนี้ออกชอบเป็นมวยดาวหมู่กระทะไปที่ชายโทนวออุรชานะครับเตะซ้ายจิ้มซ้ายครับเตะขาต่อยหมัดจิ้มหน้าจิ้มท้องครับหมัดศอกนี่อันตรายแล้วก็คมด้วยลูกเตะก้านคอก็เปลี่ยนเกมได้มองว่าชนะเจ้าทัดวอวัฒนสุพงศ์นะครับก็จบเลยนะครับกับชอบหลังช่างครับในรายการศึกเพชรยินดีประจำวันนี้แฟนมวยชอบใครครับชอบนักมวยคนไหนแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับก่อนจากกันไปเช่นเคยฝากแฟนมวยทุกท่านกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้แฟนมวยทุกท่านครับร่ำรวยเงินทองมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไป สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาและสวัสดีครับ